สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาทำหมูแดดเดียวเด้อค่ะเด้อ แม่โจ้ได้หมักเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็หมักเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็ใส่ส่วนผสมก็จะมีน้ำมันหอยเนาะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวจ้า แล้วก็มีผงชูรสเนาะจ้าพี่น้อง แล้วน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ตำกระเทียมไปใส่ไปหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ทีนี้หมูแดดเดียวเฮาเนาะค่ะ เอาเป็นส่วนใดก็ได้เด้อค่ะ เป็นส่วนสันสะโพกหรือว่าเป็นเนื้อแดง เป็นเนื้อหัวไหล่ก็เอาตามที่พี่น้องสะดวกเลยเด้อค่ะ เฮาก็จะมาตากหมูแดดเดียวกันเลยเด้อค่ะ ค่ะพี่น้อง เฮาก็จะมาตากใส่คอนโดที่เป็นตากได้เนาะค่ะ เพราะว่ากันแมลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมาตากกันก่อนเนาะค่ะ เฮาก็จั่งสิเอาไปผึ่งแดดเด้อพี่น้อง ก็จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เฮาไปตากแล้วก็เฮาก็สิไปทอดกินเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง มาทอดหมูแดดเดียวเลยจ้า หลังจากที่แม่โจ้ได้ตากเสร็จแล้วนะคะ เฮาก็จะมาทอดด้วยค่ะ เพราะว่าแม่โจ้ทำเองเนาะค่ะพี่น้อง หมูแดดเดียวอันนี้เฮาก็มาทอดกันเนาะค่ะเนาะ ทอดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะจ๊ะพี่น้อง ข้าวเหนียวแม่โจ้ก็สิได้เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากิน เป็นหมูทอดแดดเดียวแซ่บๆ นะจ๊ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง หมูแดดเดียวแม่โจ้ก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ พาพี่พาน้องไปทอดเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ทำเองกินเองเนาะค่ะพี่น้อง เมนูหมูแดดเดียวค่ะ มื้อนี้ก็ไปกินกับแกงหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง หมูแดดเดียวกับแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง ถืกกันเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆ จ้า คลิปนี้เนาะค่ะ ก็เป็นคลิปทำหมูแดดเดียวเนาะค่ะ ทำกินเองง่ายๆ เนาะค่ะ เฮาก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อเฮาตาก 2 ชั่วโมงเนาะค่ะ ก็ได้ทอดกินแล้วพี่น้องค่ะ แซ่บๆ พาพี่พาน้องมาทำหมูแดดเดียวกินเองเนาะค่ะ ก็กินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆ เนาะจ้า กับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปหมูแดดเดียวคลิปนี้ก็ ถ้าพี่น้องชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อค่ะ คลิปหมูแดดเดียวก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบพระคุณมากมายจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย